นี่เกียร์ใครตอบพี่ยาสวยทั้งเลย
ทำไมไม่พูดว่าเจ๊มดสวย มดใจดี เจ๊มดใจดี
เจมดใจดี
เจ๊มดใจดี
เจมดใจดี เจมดบอกพอพูดเจมดใจดีขนลุกสู้เลย
เจ๊มดเอาเม็ดนี้ได้ไหม
เจมดเตรียมตัวเสียอีกแล้วเสียตังค์
อันนี้สวนอะไรนะ
สวนสตางค์
ส่วนสตังค์
เป็นของเจมดเองค่ะ
อ๋อชื่อส่วนสตังค์
ปลูกเองขายเอง
โอ้ยเนื้อโคตรสวยเลย
เจ๊มดปลูกทุเรียนได้สวยมาก
โอ้ยโคตรสวยเลยอ่ะ
วันๆกินแต่ทุเรียนเนี่ยไม่ลดสักที
มันจะมีความต่างจากสวนอื่น
ยังไงอะพี่
กรอบ อร่อย
เนี่ยเดี๋ยวสวนเนี่ยเข้าประกวด
อร่อย
ไอ้20,000อ่ะ
ไปเอาทุเรียนโลละ20,000ไหมพี่ยากิน
จะลองประกวด
แล้วก็
เข้าประกวด
เอาตัวเนี้ยไหมพี่ยากินแล้วพี่ยาจะคอมเมนต์ให้
มันกรอบเหรอ
อยากลองสิ
ไม่รู้เป็นยังไงมันกรอบยังไง
มาส่งมาเอา
กรอบยังไงไม่รู้
ไม่ต้องให้พี่ยาบอก
โอ้พี่ยา สกัดดาวรุ่งอีกแล้ว
อร่อย
แบ่งเพื่อน
มันอร่อย
แบ่งให้เพื่อนบ้างครับแบ่งให้เพื่อนบ้างแบ่งให้เพื่อนบ้างครับ
ใช่ไหม
มันอร่อยเนาะมัน
เฮ้ย
ดีมาก
เฮ้ยนี่ของจริง
เมื่อเช้านะแค่วอร์ม
ยังไง อุ้ยอันนี้ของจริงผู้ชม
ดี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  อร่อยดูเม็ดดิดูเม็ดดิ
เจมดนี่โลอะไรครับเนี้ย
เหมือนเดิม
599 บาทเหมือนเดิม
คือเมื่อเช้าที่ให้ชิมเป็นลูกเล็กและตอนนี้กำลังลงอยู่ทุเรียนมาลง4 ตันนะ เนี่ยก็เลยเอาเริ่มมีอ้วนๆมาแล้ว
นี่เดี๋ยวช่วยดู
หวานละมุนมาก
ใช่ไหม
โอ้ยเนี่ย
อันนี้พี่ยากินไหมอ่ะให้พี่ยา
อันนี้ผมหมายพี่ยากินน่ะ
พี่ยาเนี่ยไม่พี่เอกกิน
ผมไม่กินแล้วผมไม่สบายพี่ยากัดคำโตหน่อยอย่าบี้อย่าบี้พี่ยาอย่าบี้โอ้อย่างนั้นเลยแล้วกัดคำโตหน่อย กัดคำโตเอาเลยพี่ยา
เอาเลยนะเราไปลงทุกช่องเลยนะ เอาเลยนะ
เอาเลย
ทุเรียนเจ๊มด สวนสตางค์ เจ๊มดปลูกเอง เจ๊มดขายเองโลละ599 บาท เนื้อล้วนๆเลยนะ พี่ยานะไม่อยากอ้วนเลย แต่ว่าพี่ยาต้องทำนะทำเพื่อเจ๊มดนะเนี่ย
พูดจะดูดีเลยพี่ยา พี่ยาสลัดมาสลัดมา
เสียสละ
สลัดผมกินมา
ให้คนอื่นกินไหม ให้คนอื่นกินไหม แต่ทุกคนบอกว่าให้พี่ยากิน
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
บอกว่าพี่ยากินเถอะ
มึงอดไป
ไม่เขาบอกว่าพี่ยากินเถอะทุกคนจะได้คลิปล้านวิวไง
อ๋อ
กินนะ
กิน ลาย
อร่อย
เฮ้ย เอาพาแบ่งพาแบ่ง
พาเบง พาเบงโคตรอร่อยอ่ะ
ขอยคำขอยคำ
ดูเม็ดเด็ด ยอด
ตัดแก่จัดตัดแก่จริงๆตัดไปล่วงไป
ไม่มีคำติ
เออต้องอย่างนี้สิ
โคตรดีอ่ะ
มันเลยนะ
พี่ยาคิดไม่ผิดเลยที่เอาเจ๊มดมาไว้โรงงานอ่ะ
มันแน่นอนอยู่แล้วที่นี่ต้องทำตัวนะ
ไม่เลย
ไม่มันคือเรื่องจริงไง
พี่ยาจะไม่ไล่เจ๊มดออกเด็ดขาด
โอ้โหทุกคนเป็นพยานเด้อ
เพราะว่าเจ๊มดเขาเป็นคนที่แบบว่า support ลูกค้าพี่ยาดีมาก
แน่นอน
ตายแล้วพี่ยาอ้วนมาเจ๊มด
เอา
กินเด็กกินเด็ก
อันนี้ถือว่าไม่ใช่ ทำให้พี่ยาอ้วนถือว่าไม่ใช่
อันนี้มันออกมันนะ
ใช่ใช่มันจะมัน
ออกมันนะ
มันจะมัน
กินยัง
มันจะแบบ
เฮ้ยกินแล้วต้อมกินแล้ว
อ้าว
เฮ้ยมันอันนี้มันอร่อยอ่ะ
ต้อมกินไปแล้วนะ
ชิมนะเพื่อน
กินทุเรียนวันละ3 เวลาเลย
เดี๋ยวก็นี่แกเดี๋ยวขาบวมอีกอ่ะ
อร่อยอร่อย
อร่อยเพื่อน
ลืมขาบวมแล้วเหรอ
นี่ราคา
มัน
อร่อยคืออยากกิน
ไปฉีก
อร่อยอะไรแต่ว่าพี่ยาน่ะ
อร่อย